ไม่ใช่รัฐข้าราชการ ตอนนี้เขากำลังต้องการฉุดกลับไปเป็นรัฐข้าราชการใหม่
แบบเดิม
นั่นก็คือฝ่ายการเมืองนั้นไม่สามารถสั่งการได้ แต่ว่าที่แล้วมาแม้กระทั่งคุณทักษิณจะทำให้เป็นรัฐแบบสมัยใหม่ แต่ก็ยังสั่งการ
ไม่ได้ทั้งหมด
กองทัพไม่ได้ สำหรับกองทัพนั้นเนี่ยหลุดไปเลย แต่ข้าราชการยังสั่งได้จำนวนหนึ่ง ตอนช่วงที่อาจารย์ ไปช่วยคุณสุธรรมแสงประทุมที่ทบวงมหาวิทยาลัย ก็ยังแปลกใจว่าข้าราชการก็ขยันขึ้นเยอะเขาบอกว่า ตั้งแต่เขาทำงานมาในชีวิตเนี่ยเขาต้องมาทำงานหนักที่สุดช่วงนั้นน่ะ
อืม
ช่วงปี 44 ที่คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี
จำได้ค่ะ ทักษิณ มีการประเมินผลงานอะไรกันเนี่ยนะคะ
วันเสาร์วันอาทิตย์อะไรต้องมาทำงาน
เพราะแต่ก่อนคือจะเคยชินว่าเช้าชามเย็นชามเนี่ยข้าราชการไทย
แต่ นี้ถูกเร่งรัด
ยุคคุณทักษิณไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้น
ทำงานแบบเอกชน
สไลด์มาอีกทีนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่า ฉบับใหม่ที่ยกร่างนั้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ในของอาจารย์ในที่บัญญัติเป็นสีแดง
ค่ะ
มาแล้วถูกต้องเมื่อกี้นะ กองทัพก็จะเป็นองค์อธิปัตย์ แต่ว่าถามว่าอำนาจ ที่โครงสร้างกลไกรัฐที่กดทับประชาชนกลับมากขึ้น
อืม
และหนักขึ้น นะคะ
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครององค์กรอิสระ ก็มีการคัดสรร นะโดยกลไกที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประชาชน แล้วให้วุฒิสภา ซึ่งคุณบวรศักดิ์เขียนเป็นเขียวเหลืองแดงอ่ะแต่ความจริงนะมันเหลืองทั้งหมดนั่นแหละ
ค่ะ
นะคะอาจจะบอกว่าให้มีสภาท้องถิ่นไปคัดสรรก็คุณให้มาแค่นี้ ให้มาแค่นี้แล้วจะเอายังไงเอานอก กระทะนี้ก็ไม่ได้เอานอกกระมังนี้ก็ไม่ได้ก็ต้องหยิบจากในกระมังนี้
ก็ไม่ได้ เลือกมาก่อนแล้วทีหนึ่งแล้วก็ให้เลือกจากที่เลือกมาแล้ว
ใช่
เนี่ยนะคะ
แล้วแถมวุฒิสภามัน ก็เป็น กลุ่มที่เป็นตามชนชั้นก็คือเป็นชนชั้นกลางบน จนกระทั่งถึงชนชั้นบนเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
อย่าพูดว่าอาจารย์ธิดาพูดเรื่องชนชั้นนะ
อืม
อันนี้อาจารย์ขอพูดในฐานะชนชั้นทางเศรษฐกิจ
อืม
พูดง่ายๆว่าเขามีรายได้ต่อคนต่อเดือนเนี่ยในระดับ 2-3 หมื่นอย่างต่ำขึ้นไป
อืม
ต่อคนนะไม่ใช่ต่อครอบครัว
ค่ะ
ไม่ใช่ต่อครอบครัวนั่นหมายว่าถ้าต่อครอบครัวเอา3คนไปหารก็ต้องอย่างน้อยต้อง 7-8 หมื่น
อืม
ต่อเดือน
ค่ะ
อย่างเงี้ยถึงจะเรียกว่าชนชั้นกลางบนพวก 2-3 หมื่นแล้วกินกัน 3-4 คนนั้นไม่ใช่
อืม
คุณเป็นชนชั้นกลางล่าง
อืม
นะชนชั้นกลางล่างไอ้ชนชั้นกลางบนเนี่ยรวมๆแล้วต่อเดือนเนี่ยหมายความว่าต้อง 7-8 หมื่นขึ้น
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่มีใครอยู่ตัวคนเดียวมันต้องมีลูกมีเต้ามีพ่อแม่มีอะไรที่จะเลี้ยง
อืม ค่ะ
นะเพราะนั้นในเมื่อมันเป็นชนชั้นกลางบนทั้งหมดเนี่ย ก็มีทัศนะคือ ไม่ใช่ว่าอาจารย์จงใจจะมาพูดเรื่องชนชั้นทางการเมือง แต่นี่เขาเรียกว่าฐานะทางชนชั้นทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
ก็ กำหนดความคิดทางการเมือง
อืม
มันเป็นเช่นนั้นเอง ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดี
ค่ะ
แต่เขาก็ต้องมีจุดยืนอยู่ผลประโยชน์ของกลุ่มของตัวเองของชนชั้นตัวเอง
ค่ะ
ไม่ต้องการให้มีการแย่งอำนาจหรือโภคทรัพย์ไปจากตัวเอง
อืม
เขาจึงเป็นอนุรักษ์นิยมโดยปริยาย
ค่ะ
ยังไงก็ต้องเป็นอนุรักษ์นิยม ยกเว้นเขาจะมีดวงตาเห็นธรรม นะมีดวงตาเห็นธรรมแล้วสามารถเขาเรียกว่าภาษาแรงนิดหนึ่งทรยศต่อชนชั้นตัวเองได้
อืม
ความหมายก็คือว่ามองเห็นความทุกข์ยาก มองเห็นประชาชนส่วนใหญ่ ที่ลำบาก
อืม
แล้ว นะยอมที่จะย้ายจุดยืนไม่อยู่กับชนชั้นของตัวเอง
อืม
ลงมาอยู่กับประชาชน อย่างนั้นเขาเรียกว่าทรยศต่อชนชั้นตัวเอง
ค่ะ อืม
แล้วถามว่าคนส่วนใหญ่มันจะทรยศต่อชนชั้นตัวเองเหรอ
น้อยค่ะ
มันก็ต้องคิดสอดคล้องกับสิ่งที่ตัวเองดำรงอยู่กับสังคมที่ดำรงอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะฮะเอาสไลด์มาก่อนจะจบหมดเวลาอีกทีนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่า เราไม่ได้ว่าเขาเป็นคนไม่ดี แต่ว่าชนชั้นและฐานะเศรษฐกิจนะคะกำหนดความคิดของคน กำหนดการกระทำของคน ดังนั้นเมื่อยิ่งเพิ่ม โครงสร้างเข้าไป ไม่ต้องพูดถึงเรื่องงบประมาณนะ
ค่ะ
แต่พูดถึงการกระทำที่กดทับอำนาจประชาชน เพราะนั้นมันกลายเป็นว่ายิ่งมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ อืม
นะโดยวุฒิสภามีอำนาจสูงสุด แล้วองค์กรอิสระก็ยังมีอำนาจสูงนะคะกองทัพก็ยังมีอำนาจสูง แล้วก็เติมองค์กรอื่นๆ เข้ามาจัดการพร้อมทั้งที่สำคัญที่สุดที่ไม่ได้เขียนอยู่ตรงนี้ก็คือรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
รัฐธรรมนูญกำหนดบทบาทของรายละเอียดของแต่ละกลุ่ม ยิ่งล้าหลังกว่ารัฐธรรมนูญเดิม
อืม
อีกมากมาย
นี่แหละค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นเรื่องที่อยากจะเรียนกับท่านผู้ชมว่า ทั้งหมดนี้ก็คือโครงสร้างกลไกที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมสร้างขึ้นเพื่อกดทับอำนาจประชาชน แล้วจะบอกว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยได้อย่างไร
นี่คือกระบวนการนะคะที่อยู่ในห้วงเวลาของการยกร่างรัฐธรรมนูญค่ะคุณผู้ชมซึ่ง พยายามจะมีการโฆษณากันเนี่ยนะคะแบบไม่หยุดเลยว่านี่คือรัฐธรรมนูญที่จะรับฟังเสียงของประชาชนเพื่อนำไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยกำลังทำอยู่กำลังทำประชาธิปไตยอยู่เนี่ยนะคะเราได้เห็นแล้วล่ะค่ะกฎหมายสูงสุดของประเทศก็คือรัฐธรรมนูญเอาแค่ในเรื่องของโครงสร้างที่ออกมาก็ไม่ได้สะท้อนแล้วก็สอดคล้องกับความเป็นประชาธิปไตยที่อำนาจอธิปไตยนั้นจะต้องอยู่ในมือประชาชนเลยแม้แต่น้อยค่ะคุณผู้ชมเราคงจะได้วิเคราะห์กันไปอีกต่อเนื่องนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์เป็นอย่างสูงค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ ดิฉันนิชนันท์จำดวงค่ะ ท่านอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์และทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกับเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยได้ใหม่ ในวันจันทร์หน้าค่ะเสาร์อาทิตย์พบกับทิศทางประเทศไทยกับท่านอาจารย์ธิดาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ